โอ้โอ้โอ้
โอ้ยนอนฝันดีที่แม่เอ้ยมาบ้านใหม่เลยฝันดีฝันดี แต่ว่าไก่มันฝันไม่พอ บ้านนอนคืนนี้ฝันดีประหลาดตังที่น้องเอ้ยฝันว่าดาวอยู่ฟ้าเสด็จเปิดลงมาห้องห้องใจอยู่ในเฮียนี่ฝันว่าเงินทั้งเขาไหลมาจนล้นอ่างไหลเข้ามาจนเสมอจนเต็มตื้ออ่างเฮียน ตอนสองนั่นฝันว่าเพิ่นได้จูงแขนเขาผ้าขนขอไก่ฝันว่าเพิ่นได้จับไข่ป้อนปันให้แก่เฮาเมื่อกระบวนแล้วคนเงียบเงียบไม่ไม่เหลือแต่นั่งนาดหน่อยได้มาจับจองนิ้วเขาไอ้ก็บ่นอนท่านต้องได้ลูกน้อยโป้ประเสริฐ มาเกิดนั่งพี่น้องเอ้ยมาตกอยู่ขัน เลยเอานักขันน้ำมาขัดสีล่างถ้วยล่างออกแล้วเป็นแก้วมวยมานี่ก็เลยไปเอาผ้าผู้สามาทุ่มหัว มาห่อไว้ที่ไก่เยี่ยมข้างบนนอน พ่อเข้าแล้วเลยละเมอสะดุ้งตื่นพ่อแต่มือหูเมียขึ้นรถเป็นมือไม่มาซ้ำกันยังว่าโอ้ยกำลังฝันดีมันไปแจ้งไว้เนาะ เอาฝันจังที่มันจะเป็นเหตุฮ้อนประการเทศจังไดเนาะ พี่น้องเอ้ยแก้ความฝันสู่ฟังกันนะ
เออฝันดีฝันดีเนาะมึงเนอะ ฟังเด้อสิแก้ความฝันของพ่อพาม ฝันขึ้นนี่ฝันดีแสนประเสริฐฝันว่าได้ลูกน้อยมาเทียบแก่องค์ตระกูล ฝันว่ามีแนวใดมาเต็มเฮียนล้นอัง ที่สมหวังดังนึกไว้ใจเจ้าปรารถนาอันว่าเงินคำแก้วแนวใดบ่อึดอยาก ค่อยพญาไทสีเว้นหลีกไก่ ทับสิ่งของเคียงใส่สีไหลลังมาโห้มผงทรัพย์สินเงินทองสีนางมาเต็มบ้าน สมกับหุงทุนสั่งธรรมะจะศาสตร์ก่อนว่าได้ทุกข์ยากห่อนยืนมันบ่วันไหว อีมั่ง
เดี๋ยวซะว่า
เกสาวัง ตัดสมิ โอวะมัวมุนมากมหามุนมั่งมากขึ้นมุนมีสวัสดีมีไส้ตลอดกาลแม่น้ำเธอสาธุใช่โย ใช่
ไอ้
โย ใช่
ไอ้
โย
ครับอยู่สุขสบายเด้อลูกหลานเอ้ยบ้านมาบ้านใหม่โอ้ยังเป็นฝันดีจะมันมีแต่แนวดีๆ
ไม่ใช่งานเป็นอยู่ดีที่แห้ง สาธุแจง เสียฝ่ายจะมีต้องฝ่ายพระพรหมพระพรหมมาลาเพื่อประกาศพระลงมา
บางแง่บางแง่
มีคาถาพระองค์บอกคุณอยู่นั่งมีคาถาพระเจ้าทั้งผู้ส่วนท่านล้วนทรงล้นลงมาหา ทรงลงมามาให้ลูกบ้างถูกหมอนลายมงคลผูกไว้ในสมัยโลกศาสนาที่ ประเสริฐมาสู่งามให้เจ้าใช้ปัญญาบ่ไม่มีให้เป็นเอกในคนยาอยากจบที่อยากแนวเจ้าปากของมีผู้ถามให้เจ้ามีผิวว่างามผู้ทองเสจองดังท้องฟ้าไปมาใจอีกหลังมรณะดังสารให้เจ้ามีบริวารเป็นเงินในโลกเลี้ยงคนทั้งหลายมีของขายเต็มบ้านไม่อยู่หลังเงี้ยน้องมีหน้าหนองข้างหน้าหอยมีคนช่วยเรื่องงานให้เจ้ามีผิวว่างามดังพระกุมาร ดังนางวิสาขาสุเกิดงามประเสริฐดังนางพุทธดีมีสันติดังพระเอกไม่ไป ให้เจ้าเป็นใหญ่ดังพระอิศวรอยู่เขาไก่ผาหน้าโมงอาจเหมียนพานาลายงามบ่มีไผทอขึ้นนอนสีด่างให้เจ้ามีปัญญาดังสีป่าให้เจ้าสลาดดังพระศรีเป็นน้องใจคิดอันใดก็ให้ได้สมหวังสมปรารถนา มะอะอูอมาชาลิสีสาธุ นี่ดีได้ องค์สีสีฝ่ายเสียนี่แม่นฝ่ายพระพรหมพระพรหมพระราชเพื่อเขากาดก่อนลงมา มีคาถาพระอุปคุตอยู่นั่นมีคาถาพระจอมตั้งคงสวดพระหลวงทรงลงมาหา ทรงลงมาว่าให้ลูกว่าให้ผู้โดดเดือนว่าสมควรถูกไว้เป็นไงในโลกาหัวไปมาสู่แถวคอผูเขานอนอุ่นเครื่อง ให้เจ้าใสปานเหลืองบ่มีมีให้เป็นเอกในมีคนยายากจนเป็นยากห้ามเจ้าปากมีคนถาม ให้เจ้ามีผิวว่างามผุดพองใสสองดังต้นท่าให้เป็นมาอย่างอึกอักมารยาทางสัตว์สารให้เป็นเป็นในโลกลิ้นคนทั้งหลายมีของขายสิบบ้านมีอยู่หลานเลี้ยงห้องมีหน้าน้องหน้าหอยมีคนช่วยเรื่องงานให้เจ้ามีผิวว่างามดังพระอุมาดังนางวิสาขาสุเกิดงามประเสริฐดังนางบุตรีมีคันติดังพระเตเมใบ ให้เจ้าเป็นใหญ่ดังพระอิศวรอยู่เขาใจลาดโอกาสเหมือนพระนารายณ์ถ้าไม่ไผทอขึ้นนอนสีด่างให้เจ้ามีปัญญาดังสีป่าให้เจ้าสลาดดังพระศรีเป็นน้องใจ
เอาวันเอามาไหม อ่าให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อลูกเด้อสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงพินาศสัพพโรคข้าพาจงชิบหาย สัพพะอันตรายทั้งปวงจงอันตรธานความสุขสำราญที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ ลูกหลานเขาอยากได้อะไรก็ขอให้ขอจากเทพเจ้าเทพาเพิ่นมารักษาเข้าหลังเชิญเพิ่นลงมาเอาปรารถนาเงินไหนไหนทองเด้อหลานเด้อปรารถนาทองไหนไหนมามีอายุมั่นนะสุขภาละตลอดไปเถิด ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าที่อายุมั่นนะสุขภาละเด้อเด้อ เอาแม่เอ้ยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจังไรทางจงพินาศสัพพข้าพาจงจิบหาย สัพพอันตราย พุทธาเด้ออภิวาทนาสีลิสนิจามุทาปจายโนจัตโรปมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ ทำอย่างเอ้ยให้คนนี้ดีกว่าเก่าให้คนนี้ดีกว่าเก่าแม่เพิ่นจะบอก เราก็ยังจะบอกถือไม่ให้แม่หรอก
ไอ้ไส้ผูกให้น้องไส้เลย
บ้านนี้เด้อบ้านนี้
ดีแน่เด้อ ข้าเป็นของกาเกิดของคนงาน เขาจะใช้บาดเหรียญมีเด็กอาจจะอยู่งานมีคนรอเกิดมีอย่างงานจอบจากมีคนถาม ให้เจ้ามีผิวงามผู้ทองใสทรงงานต้องต้องน้องไปย่ายาเอียงอะไรยางยางต่างสารหนึ่งหนึ่งเรื่องถึงเรื่องอะไรมีคนสาย นี่ของขายถึงบ้านนี่อยู่บ้านนี่นี่งานของเราหอยนี่เจอเรื่องงานให้เจ้ามีผิวพงามดังพระอุมาดังนางวิสาขาสุนเลิศงามประเสริฐดังนางวิตรีมีสันติดังพระเจมีไว้
ถ่ายรูป ถ่ายรูปอาจารย์พร้อมอาจารย์เนี่ย
ให้เจ้าเป็นไงดังพระอีสวนอยู่เขาไกลล่าหน้าโนราหมุนพาหน้าไล่ งามบ่มีไผ
อ่า
บ้านเลขที่ยังนี่ บ้านเลขที่ยังนี่
มันเลขที่ยัง
สองสี่แปด
เอาสองสี่แปด
อ่ะพี่น้อง
แม่เขาก็อาจารย์นอนปานนี้ซื้อได้ได้นี่อาจารย์เอก็แม่นเด้อ
ไปเรียนเชิญเด้อ หาได้เงินได้ทองดอกมาผูกแขนส่วนข้อให้ลูกหลานเฮากับมีความสุขแห้งแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะจัดจัดหนักเนี่ยพี่ จัด อยู่เย็นเป็นสุข
ใจเย็นกินข้าวกินน้ำคุยกันมั่วหัวกันม่วน